ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ของช่างสรวงศ์สว่างทุกท่าน ครับวันนี้มีคลิปอีกหนึ่งคลิป คลิปวิดีโอ เป็นรถ Spark เอามาเป็นรถ X1R ขออภัยรถ X1R หนึ่งร้อยสามสิบห้า ใช้คาบูคลัตช์มือนะครับคันนี้มีสตาร์ทมือด้วย ครับ มีสตาร์ทมือด้วยนะครับ ได้ทำการ มาเช็คใหญ่ คันนี้เป็นรถของคุณเอ็ม ครับรถกรุงเทพมหานคร หกห้าเจ็ด ครับเป็นรถเครื่องเดิมครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า เครื่องเดิม ครับ มาเช็คใหญ่ก็มีเช็ควาล์วเช็คระบบน้ำทางเดินน้ำระบบไฟหัวเทียนระบบฟีนคอยทุกอย่างเช็คหมดเลยครับ แล้วก็ซ่อมคาบูล้างคาบูให้ ครับเพราะว่ามีเศษน้ำอะไรเข้าไปด้วย นะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกยางเจ็ตให้ใหม่ ลูกยางฉีดเจ็ตรั่วแล้วมันทำให้ เวลาฉีดแล้ว การทำงานของเจ็ตไม่สมบูรณ์ครับ ก็เลยช่างสอนก็เปลี่ยนลูกยางเจ็ตให้ใหม่ทีนี้ก็ไม่รั่วไม่ซึมใช้ได้ดีพร้อมใช้ นะครับ รถของคุณเอ็มนะครับคุณเอ็ม รู้สึกจะอยู่แถวประตูน้ำนะครับ คันนี้ X1R ขาวแดงครับ ก็ให้ฟังเสียงเครื่องดูนะครับการตรวจเช็คเช็คใหญ่เสร็จแล้วมีสตาร์ทมือนะครับคันนี้ เงียบกริบ เงียบมากนะครับคันนี้ อ่าไอที่แวดแวดผ่านไปได้ไม่ใช่นะครับ อี อาร์ หก เอ็น ไม่เกี่ยวกับเราวิ่งผ่านหน้าร้าน ครับคันนี้เครื่องยังติดอยู่เลยครับไฟยังติดอยู่ ครับ ร้อยสามห้าคันนี้เครื่องเงียบเครื่องเดิมครับ ครับเร่งดีครับ ท่อเดิม ใช้ล้อแม็กนะครับและยางก็เป็นซิตี้โปข้างหน้าหลังมิชลินซิตี้โปนะครับ ตรวจเช็คดูเรียบร้อยหมดแล้วแต่วันนี้ ช่างสอนได้ทำการเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทิ้งไว้หลายวันเกรงใจเจ้าของรถครับ ก็ ถึงคุณเอ็มนะครับรถเสร็จแล้วถ้าดูคลิปวิดีโอก็มารับรถได้วันพรุ่งนี้ นะครับ ก็ เช็คใหญ่ก็อยู่ห้าร้อยบาทเองครับแล้วก็มีลูกยางเจ็ตอีกร้อยหนึ่งทั้งหมดก็หกร้อยครับแค่นั้นเองครับ ราคาช่างสอนพื้นๆครับไม่แพง ราคา พอสมควร ร้านอาจจะเฉพาะแนว แนวนี้แนว Spark X1R อาร์ สิบห้า M Slash อะไรพวกนี้ Exciter นะครับแต่เราลดแนวจริงแต่เราก็ไม่ได้อัปเกรดราคาแต่ราคาก็ปกติทั่วๆไปตามความยากง่ายของงานครับ โอเคครับวันนี้ช่างสอนวงสว่างคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับของคุณเอ็ม ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามีคลิปวิดีโอตัวใหม่ ก็จะได้มานำเสนอท่านผู้ชมได้ชมต่อไปสำหรับวันนี้ผมช่างสรวงศ์สว่างขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ